สำหรับการป้องกันแชมป์ของน้องต้นข้าวดูเหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ก็ยังคงมีหนามโปรยปลายลงไปทุกครั้งในแต่ละการป้องกันแชมป์ แต่ในการป้องกันแชมป์ที่ สามสิบห้า ขึ้น สามสิบหก สมัยของน้องต้นข้าว ครั้งนี้ดูจะโรยด้วยกลีบกุหลาบล้วนๆ กับการที่น้องนำเพลงเพลงรักบ้านทุ่งมาร้อง
ลอยมาจากท้ายทุ่
เป็นเพลงที่ยากแต่น้องก็สามารถเก็บรายละเอียดได้หมด
ง
น้องต้นข้าวพบกับพี่ภูผู้ท้าดวลจากชุมพร ครูสลาบอกว่าพี่ภูเสียงดีมาก แต่ผิดที่การเลือกเพลงมาร้องในครั้งนี้ ส่วนน้องต้นข้าวหลังร้องจบได้รับคำชมล้วนๆจากคณะกรรมการ มีติบ้างแต่เป็นติในเชิงบวกทั้งสิ้น ผมขออนุญาตนำคำพูดของครูสลามาให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งว่าท่านพูดถึงน้องต้นข้าวว่าอย่างไรบ้าง
เพลงนี้มีหลายเวอร์ชัน มีหลายเวอร์ชันดนตรีก็มีหลายแบบ แต่วันนี้ที่ต้นข้าวเลือกมาร้องเนี่ยเป็นเวอร์ชันของแพรวาพัชรีในการร้อง cover ในโครงการดวงจันทร์ในดวงใจ จังหวะเร็วขึ้น ดนตรีก็ใช้หลายการเรียบเรียงหลายแบบมากทำให้เข้าแต่ละจังหวะ ไม่ค่อยชัด ยาก แต่หนูทำได้หมดเลย ได้เก่งได้เพราะได้ละเอียด จุดอ่อนคือพอพอจังหวะมันเร่งขึ้นมันเล่ามันไม่สามารถทอดอารมณ์ให้ได้อย่างที่เพลงนี้อยากได้ เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่อ้อยอิงมากนะ มันต้องอ้อยอิงมันต้องชมนกชมไม้ แต่พอจังหวะมันเร่งรัดมันทำไม่ได้เลย แม้กระทั่งลูกจบใช่ไหมลูกหอบใครมาทิ้งสักคน สิลม มันต้องมีอย่างเงี้ย แต่นี่ดนตรีมันบีบ บีบให้ต้องลงตรงนี้หอบใครมาทิ้งสักคนสิลม แต่ร้องเก่งลูกร้องเก่ง เสียดายว่าเลือกเวอร์ชั่นที่ไม่เปิดโอกาสให้เราได้ทอดอารมณ์เท่านั้นเองครับ
น้องชนะไปด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ เสียง สะสมเงินทุนอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาท และในการป้องกันแชมป์ที่ สามสิบหก ขึ้น สามสิบเจ็ด สมัย ถึงแม้จะเจองานยากเมื่อต้องมาพบกับคนเก่งเสียงดีด้วยกันดีกรีนักร้องนำจากโรงเรียนนาหลวงน้องใบบัวจากลพบุรี แต่ก็ไม่เป็นปัญหาน้องยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้น้องสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ด้วยความพอดีและอารมณ์เพลงที่ดีกว่า ด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ เสียง สะสมเงินทุนอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่น บาท ยินดีกับน้องต้นข้าวด้วยนะครับ ก็ขอให้น้องต้นข้าวเดินหน้าป้องกันแชมป์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ